ของแท้เพีย
อู้หลายแท้
งาม
ปาด
นี่ก็
แม่อยากได้แบบนี้แท้
พี่กับนี่ครับ
โอ้ยหลายจัง
นี่เด้ นี่เด้ครับฮะ เก็บเอานี่ครับเอางามๆพุ่นอันนั้นก็แม่นครับ
กันก็
พ่อหมอเลย
สองดอก
เบิ่งของแม่ได้แต่ยังสิมัน
ดอกใหญ่บ่พี่น้องว่าน ไข่มันเนาะ
มันก็ใหญ่คักมีแต่ดอกอ้วน
พี่อันนี้ยังไง
จ้าสวัสดีจ้าพามาเก็บเห็ดได้มื้อนี้ เห็นเห็ดแล้วนี่
ครับสวัสดีครับ พามาเก็บเห็ดตะไคร้ครับ
เห็ดสามดอกก็อยู่นี่แม่ดา
ดี
อีลาเอาดอกสามดอกนั่นนี่ล่ะ
เฮ้ย
แพนด้ากับมานำครับ
เฮ้ย
ใหญ่พามาแตะเสา
แม่งเดี๋ยวสามดอกยัง
เอาแห้งหลายพุ่น
เกิดขึ้นเนาะนะ
เฮ้ย
เก็บเอา
เอ้ยแม่เคลียร์คืนแม่ขอ
เป็นจุ่มเลยครับ
เก็บเอาอันนั้น อุ้ยดอกใหญ่แต่นั่ง มันบ่น่ะ เก็บเอา
เอา
ออกเป็นหมู่
แพนด้ากับมาไต่เห็ดครับมื้อนี้
สวัสดีจ้า
เอาเก็บเอา
ถ้าเดี๋ยวแม่นๆอยู่บ่เคลียร์ไปใหม่อีกตรงนี้
ยังขนาดนี้ล่ะ
คือดอกน้อยเอาเบิด
ดอกน้อยก็เอา มาลุ้นน้ำกันเด้อครับมื้อนี้
เด้ น้อยอุ้ย
ใส่แม่หน้าตาดิ
ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะนั่นดิ เห็ดสูแนวเห็ด
เราออกมาก่อนครับกันยนะ
ดอกนี่ล่ะ
โอ้ยเต็มมือ
เอาใส่ซ้ายคือพอเอาใส่ผงแน่
ฝากบ่
บอบ่ฝา
ได้ครับผมได้มากครับ
ฝากคนเสียไว้ซ้ายเพิ่น
อย่าดำได้
มาไต่เห็ดน้ำกันเด้อครับมื้อนี้
น่าจะเอา
ไปเรื่อยๆถ้าหมานเห็ดละโงกเนาะ
กิน
เห็นหยังดอก
เห็น
เห็ดละโงกหาหมู
ปาด
ท่านด่าดีเนาะ
จาก
คือได้งามแท้
บ่ฝากบ่
บอ
บ่ฝากกะยา
เดี๋ยวเนี่ยพ่อน้องน่ะไปขาย
เก็บเห็ดใส่ถุงส่งเลย
มันกับมุนนี่ตอนดับฝากไว้เห็น เอาแม่เก็บฝุ่นแล้ว
บ่มีหมู่บ่
จากแล้ว เอาใครมันดีกลัว นายมันน่าเสียวถุงพลาสติกเนาะ
เดี๋ยวสิหาถุงพลาสติกในกระเป๋าให้บ่เทื่อมี มาเบิ่งอันนี้นั่นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวยนะหยิบกล้วยพร้อม มาเบิ่งอันนี้ยนะครับ
เพียของแท้เพีย
อู้หลายแท้
งาม
ปาด
นี่ก็
แม่อยากได้แบบนี้แท้
ถ้าพูดกับแม่นบ่แม่
ใช่คุณกับนี่ อันนี้กับนี่
เรื่องเก็บ
บ่หลาย
เก็บ
สองดอก
เก็บกันได้เก็บ
เก็บซอยยนะอันนี้
หลายแท้
เก็บตัวใหญ่ละล่ะ
เก็บ
โอ้เราได้มาตอนนี้
ได้แล้ว
มาหลายแท้ไม่น่าได้แต่พวกเห็ดปวก
กระดา
เด้อดอก
มีจักดอก
มาคู่กัน
ใส่ไปทางนั้น
คือเทละคู่
เป็นแฝดกันฝาแฝด
ทางพูดบ่ไปนี่
ทั้งที่ก็มี
พี่พี่ แพนด้าไข่เป็นบ่นั่นแพนด้าไม่ใช่พ้นนะ
ใช่
ไข่มัน นี่ยาคน
ใช่ละ
ว้าวมานั่งเฝ้า
ใส่
มานั่งเฝ้า มานั่งเฝ้ามันก็นี่
ไข่มันก็งามๆ
มานั่งเฝ้าเห็ดบ่
เอ้ยเห็ด
ไข่มัน
เนี่ยนี่มันเห็ดเพาะฝ้าย
อันนี้ออกจากไข่เลยครับ
อีหลาเก็บเอาโลดอันนั้น
ตัวนี้คือเป็นยังเสีย
ได้ยินอยู่บ่ อีหลาเก็บเอาโลด
น่ากลัวมันสีบ่
ได้หอดกล้วยใส่
ใหญ่เอาเด้อดอก
เอารถนี่น่ะบ่ขาดเลยนะ
เอาเห็ดยังไง
ถือสั่นบ่ขาดดอก
เห็ดยังเป็นสี
จ้ะ
เอามันคือมีหากของโอ้มัน ดอกมันติดกัน
มันไม่เห็ดเบื่อบ่
คันเฮ็ดหิวมันขาดเฮ็ดนั่นน่ะถือนั่นน่ะจังบ่ขาด
งามอยู่ ไปหาอีกครับ
ใครเฮ็ดละโงกมันใครมัน
ไข่ไงอันนี้
ใครไงที่เฮ็ดละโงกขาว
หาหมูมันกันนะ
สีขาวพอนี่
แม่น นี่พวกสีขาวมันสีเหลือง
บ่มีบ่ออกจากไข่มัน
ยังบ่ทันหาอาจจะมีผู้ใด เคยมีหมู
แถวๆนี้บ่มีบ่ครับ มาเบิ่งน้ำแม่แพนด้าครับ
ก็สะอ่อนครับ
หัวสองซึบลึบอยู่
สะอ่อนนี่ดอกไง
อันนี้ไหมคือสองซึบลึบอยู่เลย
งามขนาดนั้น เป็นไข่
เป็นไข่ทั้งหมด ยังเกิดยายอยู่พุ่นบ่
ข้าวฝุ่นก็กำลังใหญ่เลย ไข่น้อยๆ
นี่ครับงามแท้
ดอกสวยงามอีหลี โอ้แพนด้า
ขึ้นมาถุงพลาสติกให้แพนด้าพร้อมครับ เลยเห็นเห็ด
ดอกนี่ครับ แต่จะอ่อนเนาะ
อันนี้ก็ส่องซึบลึกคือกันใดก็พออย่าง
บ่ แบบนี้เลยบ่
ไข่ยนหมูใหญ่เนาะรอบนี้ เป็นไข่เอาได้เห็ดปวกพร้อม
ได้เห็ดปวกหมู่หนึ่งอยู่หั่น
ไปพวกนี้ครับออกมาข้าวเดียว
ดอกใหญ่
ออกมาพร้อมกันกันเลยบักลาย
เห็ดปวกกระดอกใหญ่ที่หั่น เก็บที่อีก ไข่
คุ้มค่าอยู่ครับออกมาแต่เช้าอยู่
คุ้มค่ามาแต่เช้ามัน
ไต่ใบไม้เด้อแม่นอยู่นะ
แต่มันออกจากไข่บนนี้คักเนาะ
นี่เด้อ เอายังมีอีกอยู่
มันซ่อนอยู่ใต้ใบไม้อีก เดี๋ยวก็ตาเลี้ยงเอง
ใส่ทางใดอีก
ไข่บ่ใหญ่ปานใดมันหัวก็เกิดมา
มันจะเป็นไข่ขึ้นมา
มันหัวก็เป็นไข่ล่ามมาทางนี้
ซองกับตาครับ สิพาไปเบิ่งเนี่ยนะว่าปกไว้ว่าซั่น เอาถุงพลาสติกไปใส่เห็ดก่อนแพนด้าเก็บเห็ดใส่ถุงส่ง
สีงาม สิเก็บถ่ายอยู่เทิงสีใช่ดอก อวยขึ้นมา
เอาแพนด้าถุงพลาสติก
เราได้แล้ว
ใส่
นี่นั่นเนี่ยพ่นขางเนี่ยพ่นนั่นอยากได้นั่น
ปาด
จักดอกนับมา1 2 3 4 5 6 7
ใส่อีกบ่นี่
นี่อุ้มเต็ม
8 9
ใส่ ปาดกะหรี่นี่อุ้มคักแท้ นี่นะครับ ทั้งใส่อีกบ่นี่
นี่มันจะไม่มี
โอ้ค้อนตรงนี้
มันจะไม่เห็น
โอ้ เก็บเอาครับเก็บเอา
เด้อเก็บเห็ดละโงกน้ำกันเด้อบัดนี้ เห็นละเด้อบัดนี้
เกิดหมูใหญ่ครับเนาะ นับเลยครับว่าหมูนี่สิได้จักดอกครับ
3 4
ดอกบาน นี่นะออกมา นี่นะมา ออกมา
บานนี่คือสิ
สมุนสิไปเหยียบเห็ดทาว
บานคำมันบานคือสีเหลืองเออเฮออยู่นั่นเนาะ
ไปเนี่ยน่ะ
ไข่มันก็
พี่กับมี่ครับ
โอ้หลายจัง
เห็ด
นี่ไหมอันไตอุ้มนี่ไหม คุณบอกแฟนดาไตคอนผมบอกอันเดียยังอีกด้วยนะไตคอนนะ
โอ้เก็บน้ำแน่จักดอกนี่
เก็บแม่
นี่หลายค่ะ
เก็บเอา
คือหลีไตอุ้มครับ
เก็บแพนด้า
ไหนนะ
นี่บาน
เก็บไปพูดมันแพนด้าพูด
เอ้ยเดี๋ยวดอกไง ให้มันให้มัน
อ้าว
นี่ดอกบานนะท่านว่า
นี่
ใส่ทั้งพี่อะ
ทั้งปูดน้ำแพนด้า
เจ้าเก็บน้ำแน่เก็บน้ำแน่
เก็บทั้งปูด
เอาคือบานแนวนี้ บานดอกบัวเนาะ
มีอีกกี่บ่
นี่ครับพี่
ถ้าหุ่นน้ำกระต่ายนี่นะ
มีบ่
นี่ไกลนี่
ใส่ห้องแพนด้าเต็มวันนี้เลยครับ
เอาถุงมาให้
แพนด้าพ่อเหรอได้บัดนี้
บ่พอ
แพนด้าพอแล้ว
ทั้งถุงพลาสติก ทั้งถุงพลาสติกทั้งเงินกล้วย
เอากวนเขาในถุงพลาสติก บ่ดอกมันจะติดจังเอาเขาใส่ ว้าวว้าว ว้าวใครยังไงเนาะแบบนี้นะ
เอ้า
ข้างหลังแพนด้าก็มี
เอาบ่
แมนข้างหลังนั่น
โอ้
อหย่างปุ๊บ
ข้าขอนเบิ้งสีโจ้ขอนให้เบิ้ง
โอ้ใคร ว้าว
นั่นเด้
ไงคือบ่เห็นมา
ว้าว ใครไงแท้
นี่ นั่นเด้ซุ่มบักไงเลยนะ
อุ้ยอยากได้
นี่ไงครับแค่อันนี้
ไงคักเด้
นี่ครับ
เอา
นั่นน้ำแพนด้าก็ไงนั่นก็ดินั่น
นี่
เปิดออกกันดิ
อยากคือ
เอาสองไข่นี่ก่อนนะ
เอาเลือดแพนด้าเอาเลือด
อยากคือไงแท้
แพนดาวโลดนี่ของใคร
เอาคือกี่หมอกบ่ได้
กินเลิกพูดแล้ว
ใหญ่ซ้ำกับปันแพนด้า
พูดแล้ว
สีขาวบ่นี่
ขาวอันนี้เห็ดขาว
เจ๊ขาวใครมันเลยใหญ่
เบิ่งไกลๆเลยครับ
เบิ่งใกล้
เบิ่งไกลๆนะครับ
อ้าวใหญ่ดิ
ดอกไงคักเนาะ
โคน
อุดมสมบูรณ์นะว่าดอกเป็นอะไร แกงกันพ่อแกงเนาะ
เปื่อยดอก
ไปเอาดอกนี้เด้อ
เอาแม่
เห็นไหม ดอกไงครับ
อัน นี้มันสิบ่ใหญ่เด้นี่มันเน่าแล้ว
มันหลายดอกมันบ่พออาหารบ่พอมัน
ถ้าออกจากไข่จะเป็นสิบัก
โอ้ยคุยเลย
ไงยังเลย
โอ้ย
ครับ ไงก็มูในกระตา
มันเป็นตัวเด่น
เดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้วบ่วันนี้
เปลี่ยนละ นี่แต่ดอกบานนะเจ้าสีเงิน
หาอีกครับ
ไปหานำกันไปอีกบัด
อันนี้ไว้
เจ้าของมันใดนี่
ใหญ่ครับ
มาเบิ่งอันนี้ครับ แพนด้าเบิ่งอันนี้แพนด้า
แพนด้ามาเบิ่งเหมือนละ
ซุ่มเป็นไข่บางยากับสีซ้ำนี่เนาะ
แม่นพี่ดิ
นี่นะครับ ซุ่มเป็นไข่บางยากับสีใหญ่เป็นใหญ่จังซี่ล่ะ
นี่แพนด้าจุ่มหนึ่ง
พี่แพนด้า เมื่อวานเจ้าเอาแล้วบ่มูล
เอาว่านเนี่ยเอา10 กว่าไข่ว่านเนี่ย
ปาด ย่างหาอีกครับ ผมเห็นเห็ดปวกครับย่างมาผู้เดียว ดอกงามอยู่ครับ ได้เลือกเอาครับ เลือกเอาแต่ดอกมันกำลังงามๆ หาอีกครับ ครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับย่างออกมาผู้เดียวครับ แพนด้ากับแม่ก็ไปอีกโน่นหนึ่ง นี่นะ <laughs> ก็ให้พ้นไปอีกโน่นหนึ่งครับ ไปคนละโน่น เพราะว่าแจ้งแล้ว แบ่งกันไปหาครับ ถ้าเห็นเดี๋ยวสิ นี่นะไว้โทรเอิ้นมาสั่นครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวผมสิพาย่างหาเลาะๆนี่แหละครับ ไป หาอีกครับบางยาได้เห็ดปวกกันเด้ตื่มกันแล้วครับ บัดเดี๋ยวเห็นเห็ดละโงกครับหมูใหญ่คือเมื่อคืนนี่เนาะ เห็ดปวกครับ โอ้บานเลย นี่ บานแล้วครับ นี่สิได้แต่ซุ่มนี่แหละครับ อันนี้ก็บานแล้ว อันนี้ก็บานแล้วครับ เห็ดปวกหน่อยครับ รุ่นน้อยครับ เลือกเอาเลือกครับ เลือกได้ครับมื้อนี้ เกิดมาถึงสิครับ อันนี้ก็อีกจุ่มหนึ่งครับ รุ่นปานโอ้พี่ อันนี้จูมครับ นี่เอาอันนี้ครับ พี่เอานี่งามๆนี่ครับ นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ครับฮะ เก็บเอานี่ครับเอางามๆพุ่นอันนั้นก็แม่นครับ ตัวขาบ่ยาวปานใดครับ รุ่นปานกลางครับรุ่นขาบ่ยาว กำลังจูมอยู่ จังไปเล้าตีนเอาที่หลังครับ อยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ ตะสอนนะครับมึงเนี่ย อยู่ทางป่าตีนไปยังแล้ววะนี่ นี่พ้นก็เห็นเห็ดปวกคือกันครับ
เห็ดปวก ดอกงามบ่ นี่ ออกมาพี่
พอดีงามตัวนี้ ทางพี่ครับออกมาทางพี่ ต้นเห็ดปวกนี่ขาบ่ยาวเนาะแม่
มันออกน้ำโคก
บ่เป็นรุ่นขายาวครับ
ยังไม่ได้ขูดตีนยาก
หักเอาหักเอาเลยนี่
ปวกหน่อยเนาะ
ไปแต่สิย่างลงเบิ่งในพอเด้อบ่เทื่อเราเห็น
เออไปสนุก ไปแม่สิเก็บอยู่นี่ไปหาขึ้นไปนี่ยังน้อยกับแม่กับเมียดอก
เดี๋ยวก็อวยเมื่อเถียงครับ
ได้หลายเติบล่ะ ได้หลายเด้เบิ่งดูหุ่น แต่ใครเห็นละโงก
กำลังสิอวยเมื่อเถียง เดี๋ยวเบิ่งน้ำยานะซะก่อนครับ
ไป
บ่เทื่อได้เติมกัน เห็นเห็ดละโงกแล้วครับ สีขาวสองดอกครับ ใส่ตาได้เลยครับสองดอก หาอีกครับ อีกสองครับ คือหมูละหน่อยดอกแท้ละสองดอกครับ กลับมาเถียงเลยครับ ใส่ของแพนด้า
มาเถียงนะ
ได้ตืมอยู่
โอ้แพนด้าได้หลายใช่ไหม
แย่งกันใกล้พ้นอยู่ห้องน้ำเนาะเห็นพร้อมกัน
เต็มถุงไม่ได้ติ๊กบ่
เลย
อันนี้บ่ของยังนะ
แม่น
พูน
มันน้ำแจงใครไง
ลอยไปผู้เดียว
แต่ว่ามีแต่สีขาวเนาะสะอ่อน
นี่ไหม
ใครไง
เนาะมันขาวโพด
นี่ไหมนี่ไหม
ดอกเห็ดเนี่ยมันเป็นกระ
นี่ไหม
อันนี้มี
ดอก เกิดมาบ่เคยเก็บเห็ดละโงกได้ดอกไงปานนี้จัก
ดอก
นอกกูก็ว่าคือมึงละแดง
เที่ย
ก็
ดอกไงครับเด้นี่
ยังไง
นี่
จับขึ้นมึงขนาดได้
สิว่าเห็ดละโงกบ่ผู้เห็นย่านบ่ว่าอยู่
<laughs> นี่
น่าขอ
มันดอกไงคัก
ดอก
เอามัน
แหมเป็น
ไง
ขนาดนี้ไงขูด
ตาสะอ่อน
ครับ
ตีนมันขนาดละ
มีจักดอกพอดอกไงพอ บ่
ค่ะเพิ่นน่าได้เพิ่นน่าขายดอกอร่อยให้พุ่น
<laughs> ดอกไงครับ
มันเป็นตากินแซ่บกินนัวเป็นตานี่เนาะเป็นตายำกึ
อู้พวกนี้ แม่ซื้อไปกินเลย
ดๆว่ะ
นี่
ดอกเดียวแกง
แลกกันกับอันนี้
พ่อหมอเลย
ก็เลยเกี่ยวนะ
สองดอก
นะครับ
เบอร์ของอีแม่ได้แต่ยังสิมัน
<laughs> ดอกใหญ่บ่พี่น้องว่าน
ก็
ไข่มันเนาะยังมันสิโพดว่ะ
มันก็ใหญ่คักมีแต่ดอกอ้วนๆค่ะ
พี่อันนี้ยังไงแต่ว่ามันดอกบานมันค่ะ
มันอ้วนนะ
บาน
เพราะมันดอกอ้วนนั่นแม่เห็ดดอกอ้วน
คนแบบว่าสิโทรมาบอกแล้วว่าโทรบ่เป็น
เราลืม
บ่ทายในกระตาก็งามคือกันนั่นล่ะ
ยามสิบ่ได้
เราลืมเราลืม เราลืม
มื้อหน้าจังมาใหม่ตั้งหลักใหม่
นาเฮาสิตัดสินใจไว้นำเงินนาทีแรก
สวยแล้วมื้อนี้ พากันไปนำกันพอแห้งเดี๋ยวพากันกลับไปกลับมาอยู่
ขอบคุณหลายๆครับที่ร่วมกันจนจบขอให้ได้กันหลายๆเด้อมื้อนี้
ขอบคุณพี่คุณน้องเด้อที่ไปเก็บเห็ดนำกัน
ในร้านก็ทุกมืออีก
จะพอกันมื้อหน้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาลงเนี่ย
น่าได้ร้ายก็ทุกมืออีกว่า
ปาด เปียงสิพากันไปเก็บอีกก็ไป
ได้หลายปานนี้ละก็ได้ปานนี้ละ
ได้ปานนี้ล่ะ
มึงแน่เห็ดผึ่งอันนี้ไหม เห็น
หลายครับ
อ้วนอุบาท
หลายโพดเห็ดอันนี้คือเกิดหลายแต่คือรอบนี้
เนาะ
เป็นแพงเป็นแพง
มันบ่อึดเสียมัน
สะออนตาอันนี้นะ
เนาะ บ่สะอวดสะอ่อนว่ามันอ้วนขาลังแบบอันขาจ่อยๆนึงเด้มันบ่ขาอ้วนจังซี่เห็นไหม
ดอกง่ายครับ ดอกงามครับ
นี่ซุ่มๆนี่มันยังขาบ่อ้วนนี่มึงเนี่ยนี่
อุ้ย บ่ถ้าบองมันน่าอยากเอาไปดูดน้ำแกงเฮ็ดมันสิดูก็ไม่ดู
เป็นแต่ยำกึดกึดกึดดิค่ะไปมาเมีย
ดอกมัน